พี่ลงเคยได้ยินข่าวเด็กไทยนะคะที่ไปประกวดโครงการวิทย์นะคะชนะรางวัลที่หนึ่งของโลกเมื่อปีที่แล้วนะคะเรื่องที่เขาประกวดก็คือเรื่องรูปแบบของการหุบของใบไมยราบ
เขาว่ากันว่าเนี่ยได้รางวัลติดต่อกันมาสี่ปีเลยนะ
ก็โรงเรียนนี้นะคะเขาเป็นโรงเรียนตัวอย่างที่ส่งเสริมเด็กที่เรียกว่ามีความสามารถพิเศษนะคะก็เป็นโครงการนะคะเป็นหนึ่งในโรงเรียนนำร่องของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการค่ะที่เขากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยค่ะเขาก็ได้จัดหลักสูตรสำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษหลากหลายสาขาวิชาอย่างมาก
อืมแหมอยากรู้จักว่าเขาจัดการศึกษายังไงเด็กถึงเก่งขนาดนี้ต้องไปดูในช่วงนี้
คิดได้ไงค่ะ
ช่วงคิดได้ไง
ตอนนี้นั่นอยู่ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเป็นหนึ่งในสามสิบสี่โรงเรียนนำร่องที่จัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการ
ค่ะ
นันอยากทราบถึงการจัดการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษนะคะว่ามีวิธีการดำเนินงานยังไงบ้างคะ
เรามีหลักสูตรเฉพาะสำหรับนักเรียนความสามารถพิเศษสามหลักสูตรด้วยกันนะคะหลักสูตรแรกก็คือการลดระยะเวลาเรียน
ค่ะ
เนื่องจากนักเรียนที่เข้าโครงการนี้เป็นนักเรียนที่มีความพร้อมสูง
ค่ะ
แล้วสามารถเรียนเร็วในเวลาในเวลาที่น้อยกว่านักเรียนปกตินะคะ
ค่ะ
หลักสูตรที่สองก็คือหลักสูตรเพิ่มพูนประสบการณ์
ค่ะ
ซึ่งเราก็จัดหลักสูตรโดยการเพิ่มเนื้อหาแล้วก็จัดกิจกรรมนะคะแล้วก็ให้นักเรียนรู้จักคิดวิเคราะห์มากขึ้นนะคะส่วนหลักสูตรที่สามก็คือหลักสูตรขยายประสบการณ์ซึ่งเป็นหลักสูตรที่เราจัดวิทยากรหาจัดหาวิทยากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมาให้ความรู้กับนักเรียนเพิ่มมากขึ้น
นอกจากหลักสูตรทั้งสามรูปแบบแล้วสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือตัวเด็กๆค่ะเขาคิดได้ไงในการคัดเลือกฝึกฝนเจียระไนเด็กๆที่มีความสามารถพิเศษเหล่านี้ให้กลายเป็นเพชรเม็ดงามที่เจิดจรัสสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนและก็ประเทศชาติค่ะ
ก็คือหนูคิดว่าจากการทำโครงงานนะคะ หนูก็ได้นำความรู้ที่เรียนมาค่ะ ได้มาประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์ ได้ใช้ความรู้แบบบูรณาการ ได้ฝึกคิดฝึกทำการทดลองที่ได้ใช้ความรู้จากบทเรียนจริงๆอะค่ะ
น้องๆจะทำโครงงานนี้ชื่ออะไรคะ
เรื่องเสน่ห์การเคลื่อนที่ของไส้เดือนดินนะครับ
และคิดว่าการเรียนการสอนที่มีให้เราทำโครงงานนี้เราได้รับประโยชน์แล้วก็ได้รับการเรียนรู้ในเรื่องอะไรบ้าง
เราได้นำความรู้ที่มีอยู่ครับจากการเรียนธรรมดาในห้องเรียนนะครับมาประยุกต์ใช้กับการทำงานจริงๆครับเพื่อฝึกให้อนาคตเราไปใช้ทำงานได้อย่างเต็มความสามารถครับ
จากการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่ นะคะทำให้น้องๆจัดทำโครงงาน จนได้รับรางวัล Grand Award อันดับหนึ่ง Intel ไอ เซฟ สองพันเจ็ด ค่ะ จากโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องรูปแบบการผุของใบไมยราบ ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศเป็นอย่างมากค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้น้องๆกลุ่มนั้นเนี่ยจะแยกย้ายกันไปเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยแล้วก็ตามนะคะ แต่ก็ทำให้น้องๆรุ่นหลังเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็ขยันที่จะทำโครงงานเพื่อเดินตามรอยรุ่นพี่ต่อไปค่ะ เรียกได้ว่าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเป็นโรงเรียนนำร่องหรือโรงเรียนต้นแบบนะคะเพราะได้ส่งเสริมแล้วก็สร้างสรรค์เยาวชนไทยให้เป็นเด็กที่มีคุณภาพ เพื่อเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปในอนาคตค่ะ
สร้างเสริมการเรียนรู้โดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
นี่จ๋าเดี๋ยวนี้เด็กไทยนะโกอินเตอร์นะไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยต่างประเทศเยอะมากเลยนะบอกให้
เก่งๆทั้งนั้นเลยแต่ละคน
ถูกต้องค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของโรงเรียนที่สร้างสรรค์พัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนนะคะสำหรับเด็กที่มีความสามารถพิเศษนะคะ
ครับ
จากก็เอาใจช่วยกับน้องๆรุ่นต่อๆไปนะคะ ได้สานต่อรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จกันมาแล้ว ก็ขอให้เด็กไทยเนี่ยไปสร้างชื่อเสียงมากๆต่อไปแล้วกัน
ดีมาก